ห้องนี้ว่ะเพื่อนห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ เข้าไปก่อนเลยเพื่อน โอ้โหกูไม่ได้ปิดกูไม่ได้ปิดกูไม่ได้ปิด
ประตูปิดทำเหี้ยอะไรมึงปิดทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ปิดกูไม่ได้ปิดไอ้เหี้ย ไม่ได้ปิด ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ปิด
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
ให้กูเข้าไปก่อน
ไอ้สัสเอ้ยกูไม่ได้ปิดจริงๆไอ้เหี้ยมันนะอี
แม่งเอ้ย หันเลย
ถ้าปิดมันก็ต้องแบบปั้งไปเลยเนี่ยถ้ามันปิดมันต้องแบบ เนี่ยต้องอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยอันนี้อี
อ๋อ
เข้าไปเลยไอ้สัส
เหี้ย
เพื่อนอยู่ห้องนั้นแหละไอ้เหี้ยต้องเอาหนังสือไปห้องนั้นไปเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยไปวางด้วยไอ้สัส
เอาไง เดี๋ยวนะ ตามมาอยู่นะ
ตามอยู่
ไอ้แก๊กอีกแล้ววะ
มันนี่แกเลยไอ้เหี้ยเนี่ยเราอีกแล้ว เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้เหี้ยมันดังเลย
อุ้ย สื่อว่าห้องนี้
ไม่เจอ
เหรอ
ห้องนอก
ข้างนอกแหละฮะน่ะ
เนี่ยมันยังอยู่เลย
ที่เดิม ต้องไปวางทับโทรศัพท์ทำไมวะ
เนี่ยตรงนี้เลย แสงอะไอ้นั่นได้แล้วเดี๋ยวกูทึกก่อน EMF ไปก่อน ไอ้สัตว์เผื่อมันต้องบันทึกสักอันหนึ่งแล้วมันจะ เป็นให้ ใครเขาวิ่งเลยเหี้ยอะไรล่ะ
นั่นน่ะสิ
แสดงว่า EMF อะใช้ได้ละ
หาวัน ไม่มีอะมันไม่ตอบอ่ะไอ้เครื่องนี้ใช้ไม่ได้อะ แล้วเก็บทิ้งแล้วเก็บขึ้นมาใหม่วะ ไปที่นี่ก่อน รอดูว่ามันเคลียร์หรือเปล่า
เดี๋ยวกูไปหยิบไปได้ไหม มึงลองแล้วแหละเดี๋ยวต้องเดินกลับไปใหม่
อยู่นะ
ที่วัดภูมิ
ตามไป
ก็ไม่นะไม่ลบนะ
ลบปะลบปะ ไอ้เครื่องเนี้ย ทำไมกูจับมันไม่ขึ้นวะ
มันยังไม่มา มันมาเป็นบางที
เหรอ
เดี๋ยวรอให้เครื่องมันดังอีกรอบมึงอยู่แถวๆเนี้ยเดี๋ยวเครื่องมันจะดัง ถ้าเครื่องมันดังเดี๋ยววิ่งไปที่รถเลย จะไปดูในกล้องอะมันเห็นหรือเปล่าไอ้เหี้ยเพราะอยู่ตรงไฟมันจะมาปิดไฟอะ นั่นไงมันปิดไฟอีกแล้วไงไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไง
ใช่ปะ
เออตรงไฟพอดีเลยเนี่ยใช่
เนี่ยแต่กูไม่เจอไอ้เหี้ย ใครแม่งเคาะ แน่จริงก็ออกมา
เฮ้ยอย่าไปท้าเขาดิ หลวงพี่ก็
มันไปยัง
มึงลองไปดูที่รถดิครับไปดูกล้องดิ
ได้ดิ
เฮ้ย ไปแล้วไอ้แชมป์
เหรอ
เหลือขี้เดียวแล้วอ่ะ
ได้
อ๋อไอ้เหี้ยมันอยู่นี่ นี่ในห้องนี้แชมป์
อยู่ในห้องเหรอ
เออเนี่ยในห้องไอ้เหี้ยหลัง
ไอ้แต่มึงทิ้งไอ้ห้องแอดไปเลยแล้วมึงไปหยิบกล้องเข้าไปไว้ในห้องดิ เออแหละ
มืดด้วยไอ้เหี้ย เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นอะไรนะ
อันนี้กูยังส่องอยู่ใช่ป่ะกล้องอ่ะ
เออ ไอ้นั่นมึงทิ้งไว้ในห้องเลยใช่ไหม
ดับไปแล้ว
งั้นมึงเอาหนังสือไว้ในห้องดิ เออวางตรงนั้นแหละเออวางตรงนั้นเลยเมื่อกี้เห็นพอดีอยู่เออได้อยู่
หนังสือ
เออวางห้องนั้นแหละแล้วก็กลับมาเลยก็ได้
วางไม่ได้อะ บั๊กหรืออะไรอ่ะ หนังสือกูไปไหนแชมป์มันบั๊กหรือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวแล้วพี่มึงถืออยู่ไหมอ่ะคืออะไร
เออ แล้วหายไปไหนวะเอ้า
อ้าว
อ๋อนี่ไง
เฮียจิตกูเหลือ 5% ไอสัตว์เขามึงเหลือตั้งเกือบ20
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ประตูปิด
เฮ้ยเต้ยเปิดประตูปิดไปแล้ว
เปิดเปิด
กูไม่รู้
เปิด เปิดประตูเปิดประตูเฮ้ยเปิดประตูกูหน่อยเพื่อน
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง ไอ้เหี้ยกูเห็นเข้ามาในไอ้นั่นพอดีไอ้เหี้ยประตูแกรกเลย
ใครว่าประตูวะ เพื่อนเร็วๆไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ โอ้ใครล็อกนี่กูเปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเปิดไม่ได้
มาเราประตูเฮ้ยยังทำไงอ่ะ
ไป เอาเลยไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ดักไปแล้ว เจอแล้ว
กูก้มหน้าเลยกูก้มหน้าเลยอุ้ย
โอ้โหมันลากไปแล้วนะโอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ กูก้มหน้ามันเสือกอยู่ใต้ตีนกูสัส
เรียบร้อยหลวงพี่โดนไปแล้วอ่ะ กูเหลือ 5% อ่ะกูคงทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูเข้ากล้องมาพอดีดังปิดตึม แต่ไม่เห็นประตูเพราะประตูหน้าบ้านพอดีอ่ะ
เออไอ้เหี้ยกูกำลังเดินออกเลยแต่ กูแค่พิมพ์ไปก่อนเหี้ย เหี้ยเหนื่อยเลยสัส
เอาแล้วไอ้กล้องนั้นหายไปเลยเพื่อนมึงหยิบไปเหรอ
ไม่ได้หยิบกูวางมันนั่นหมดเลย
เอ้าไม่เห็นดูไม่ได้อะกูจะมาดูกล้องนั้นแหละไอ้เหี้ยกูจะเดินไปหามึงเออ
นั่นเหรอ กูกลายเป็นวิญญาณเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
34 โอ้โห
นี่กล้องอยู่ที่เดิมแชมป์เนี่ย
5
ทุกอย่างสว่างหมดเลยวะ แล้วมันคือผีเหี้ยวะเนี่ย
เรา EMF ไปแล้ว
คุณตายแล้วคลิกที่นี่เพื่อกดปุ่ม
อ๋อ กล่องวิญญาณ เมื่อกี้กล่องวิญญาณอยู่กับมึงปะ ไอ้หนังสือเขียนผีอยู่ข้างในอะ
ไม่รู้อ่ะ ใช่ผีอยู่ไหน
ใช่ปะ
ใช่ แข็งเหลือ 5% นะเหี้ย
เดี๋ยววิ่งไปดู หนังสือเขียนผีถ้ามันเขียนนะไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันไม่เขียน
เดี๋ยวกูดูให้ป่ะล่ะมันแล้วกูดูมันจะดูได้วะ
เฮ้ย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 ไฟเหี้ยอะไรเดินเข้าไปวะนะ
กูไงใช่ป่ะ
ไม่ใช่เนี่ยไฟแวบแวบอ๋อมึงเหรอ
เออ
อ๋อเอ้ยมึงเดินเข้าไปดิ
เป็น วิญญาณเนี่ยเหี้ย
เออมึงเดินเข้าไปดิมึงเดินเข้านำทางไปดิเฮ้ยช้าๆดิเหี้ย
อ๋อ อุ้ยมันยังดังอ๋อดังกูป่ะวะ
โอ้โหดังแอดแอดแอดเลยอีเหี้ยกู
ดังกูหรือเปล่าเหี้ย
ไปก่อนเฮ้ยเหี้ยอย่าปิดประตูกูได้ฉัน
เฮ้ย
โอ้มันแห่
มันออกมาได้ไงอ่ะ
ไม่แห่อยู่โอ้โหขนลุกเกลียวเลย โอ้โหเหี้ย
อุ้ยไอ้เหลือ
ไม่แห่ข้างหูอะ
5% อยู่
หูขวาข้างเดียวเลยหือ
แล้วมึงเหลือ5 แล้วมึงออกมาได้ไง
เอาไปกูวิ่ง ทำไมอะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยประตูเปิดไปแล้ว
อยู่ตัว จะปิดอ่ะ อ๋อ
เหี้ยแห่เกลียวเลย
เหี้ย
เหี้ยขนลุกเลยเหี้ย
นั่นดิแต่กลัวอยู่นะ
คือ มันแค่นี้แบบแห่ แค่นี้เหี้ยแบบเล็กๆไม่ได้แห่แบบหลักการแห่แต่หูขวาได้ยินข้างเดียวอะ ไอ้เหี้ยมาหูขวาเนี่ยได้ยินแต่แอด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 แล้วก็แห่
ไม่ไง ถ้าไม่ปิดแล้วเสือกล็อกด้วยนะเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูเอาใครดีปะ
เมื่อกูกะจะวิ่งออกมาเนี่ยไอ้แชมป์ทางเนี่ยประตูข้างล่างแล้ววิ่งออกไปฝั่งหนึ่งไงกูเจอผีกูเลยไม่กล้าวิ่ง
เหี้ยเอาแล้วกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ผีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยเหี้ยเอาไม่ถูกเลยมันไม่ได้ออกเลยมันเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มึงเห็นอะ
ผู้ชายบอกว่าไม่มีผมอ่ะ
เอาไป กลับบ้านเลยเหี้ยเหลือรอดคนเดียวด้วยเหี้ย
นั่นดิ นั่นดิปีศาจแล้วนะเฮียแม่ง เราดังไอ้เฮีย นุก
นุกกว่า
ถ้าตายเสีย 50% นี่คือแล้วเนี่ย
ก็เหมือน EFP หรืออะไรที่มันลดเนี่ย
เหมือนแรงไงล่ะเฮีย กลัวเนี่ย
คุณต้องบันทึกไว้กี่นาทีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ดูเลยยาวๆเนี่ยไปตัดเอา
จำช็อตไม่ได้เดี๋ยวมีช็อตอะไรบ้าง
นั่นดิโอ้ยจนเด็กๆก็นั่นแหละประตูปิดกูไอ้เหี้ย
เลขอันคืออะไรวะจำไม่ได้ อ๋อไอประตูปิดอะไอ้เต้ อันไหนวะ
ไม่กี่นาทีแล้ว5 นาที15 นาทีก็ได้มั้ง